ไม่มีใครแคร์หรอกตั้งใจทำงานและโฟกัสที่ตัวเอง Nobody cares work hard and focus on you สวัสดีค่ะทุกคนเคยไหม ที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครสนใจสิ่งที่เราทำไม่มีใครชมไม่มีใครเห็นค่าของความพยายามเราบางทีเราอาจโพสต์รูปออกไปก็เงียบกริบหรือตั้งใจทำงานแต่กลับถูกมองข้าม แต่รู้ไหมคะ นั่นอาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ Tony Robbins เคยพูดประโยคสั้นๆที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลกว่า ไม่มีใครแคร์หรอก ตั้งใจทำงานและโฟกัสที่ตัวเอง แล้วทำไมคำพูดนี้ถึงทรงพลังนัก มาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ทำไมไม่มีใครแคร์ถึงเป็นเรื่องดี มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ต่างก็ยุ่งกับชีวิตของตัวเองทั้งนั้นค่ะ ลองคิดดูสิว่าตอนคุณนั่งคิดมากว่าใครจะมองเรายังไงคนอื่นเขากำลังคิดถึงตัวเองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งวัน ไม่ใช่เพราะเขาเห็นแก่ตัว แต่เพราะนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อรู้ว่าไม่มีใครแคร์จริงๆแล้วมันคืออิสระ คุณไม่ต้องกดดันตัวเองให้เป็นคนที่สังคมคาดหวังไม่ต้องแต่งตัวให้ใครชอบไม่ต้องทำตัวให้ถูกใจคนทั้งโลก คุณมีสิทธิ์เป็นตัวคุณเองแบบเต็มร้อย ปลดโซ่ตรวนของความกลัวถูกตัดสินซะแล้วชีวิตจะเบาสบายขึ้นกว่าเดิม ตั้งใจทำงานแบบที่ไม่มีวันเสียใจ แต่การจะเป็นตัวตนที่ดีที่สุดได้คุณต้องลงมือทำอย่างหนัก Tony Robbins เรียกสิ่งนี้ว่า The Power of Massive Action เพราะความสำเร็จไม่ใช่โชคชะตาแต่คือการสะสมความพยายามทีละน้อยทุกวัน เคล็ดลับคือเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่ามัวแต่ดูว่าเพื่อนร่วมงานได้โปรโมชั่นเมื่อไหร่หรือเพื่อนสมัยเรียนรวยแล้วยังไง โฟกัสที่การเติบโตของตัวเองแค่วันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานก็พอแล้ว ลองถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นเพื่อเป้าหมายของตัวเอง แค่นี้ชีวิตก็มีทิศทางแล้วค่ะ โฟกัสที่ตัวเองไม่เท่ากับเห็นแก่ตัว บางคนอาจแย้งว่าการโฟกัสที่ตัวเองนี่เห็นแก่ตัวไม่ใช่เหรอ คำตอบคือไม่เลย การที่คุณแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ คือพื้นฐานที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างยั่งยืน เหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินที่เราต้องใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนช่วยคนอื่น คุณต้องเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อน จึงจะแบ่งปันให้โลกได้อย่างแท้จริง ลองสังเกตดูเวลาเราเอาแต่ตามใจคนอื่นจนลืมตัวเอง สุดท้ายก็เหนื่อยและหมดพลัง แต่ถ้าโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสและคนที่ดีเข้ามาโดยอัตโนมัติ จำไว้เสมอค่ะ โลกไม่จบแค่วันนี้ ทุกความพยายามที่คุณทุ่มลงไปจะเบ่งบานเมื่อเวลามันถูกต้อง และถึงวันนั้นจะมีคนมารู้จักคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเอง เริ่มจากวันนี้ทำงานอย่างมุ่งมั่นโฟกัสที่ตัวเองแล้วโลกจะปรับระดับมาหาคุณเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่องนี้ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปพัฒนาตัวเองทุกสัปดาห์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ